ทางนี้ครับ อ่ะ ตรงนี้มีกระเทียมป่าด้วยใช่ไหมลูก มีกระเทียมป่ากับใบตำแยฝรั่งใช่ไหม เนี่ยกระเทียมป่าตรงนี้ในสวนเนี่ยข้างหน้าเนี่ยในในในข้างในนี้แล้วก็มีใบตำแยฝรั่ง แล้วก็มีใบบัวบกด้วยข้างในเดินผ่านมาละ แต่จะมีอีกมุมหนึ่งตัวนั้นอยู่ ตรงนี้จะเป็น Spielplatz ของเมืองนะคะ เออสนามเด็กเล่น มีเยอะที่อุนเตอร์ชลชามจะมี Spielplatz ตามเขตเอ่อ ที่อยู่อาศัยแล้วก็ของเมืองเลยอันใหญ่เลย อันนี้เดี๋ยวจะให้พาไปดูใบเอ่อตำเอ่ออะไรนะ ใบไม่ใช่ ใบตำแยก็มีมันจะโดนมือแล้วมันจะแบบฟูบ เหมือนช็อตเลย เจ็บมาก อันนี้เขาเรียกว่าผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ นี่ผักเสี้ยนฝรั่ง เนี่ย อันนี้คือเก็บไปทานได้นะคะเขาคนไทยเขาจะเอาไปดองกัน โดยส่วนตัวยังไม่เคยลอง ไม่กล้า อันนี้ก็ใบบัวบก ใบบัวบก ผักที่นี่มันจะมีแบบ หน้าตาคล้ายๆกันเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็น บุมเบียเรนเอ่อ บอมเบียเรนบอมเบียเรนนี่คืออะไรนะ ภาษาไทยดูซิลืมภาษาไทยละ ลูกสีม่วงๆ อะไรนะ ไรอันพอมาม่าจะพูดมาม่าลืมเลยอะคำฟ้าเอ้ย เดี๋ยวพาไปดูต้นกระเทียมป่า นี่กระเทียมป่า กระเทียมป่าเนี่ย เนี่ยค่ะ มันเริ่มออกดอกแล้วเนี่ยเยอะมาก มันจะมีตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงในเนี้ยจะเยอะมาก เนี่ย นี่มีผึ้งด้วยลูก ไม่ใช่ผึ้งเขาเรียกอะไร ผึ้งอะไรอ่ะ อีกแบบหนึ่งอ่ะ Wespe สรังบอกเม่นสรังติ ตรงนี้ก็มีกระเทียมป่าอยู่ เนี่ยไปรษณีย์ปั่นจักรยานคนปั่นจักรยานอากาศดีมากเลยวันนี้ใส่กางเกงขาสั้นได้เลย อันนี้ไปรษณีย์นะครับ นี่เป็นในหมู่บ้านเรานะคะ เราก็จะต้องเดินสูดอากาศบริสุทธิ์ แต่ว่า เราจะไม่เดินสวนกับคนอื่นที่ใกล้ๆยะ Können wir hier laufen, ja? Brian, hier muss man durchlaufen. Brian เออโอเคไป นั่นคือในเขตหมู่บ้านเรานะคะ Schau mal, die Basis du diesen. Hier schön von sauber, Papa. Hier mag Steine so wie unser Haus in Thailand, ja? Schön sauber. Hier mit kleinen Garten vorne ein bisschen, ja? Innen so nicht schlecht, ja? Ja, so. Oh, hier schau mal, Brian. Schöne Blumen hier. Schau mal.